เรื่องเล่าเช้านี้ 7:38 นาทีนะครับท่านผู้ชมครับมีเสื้อยืดแฟนข่าวให้ท่านผู้ชมสัก5ท่านตอบคำถามทางโทรศัพท์สลับสับเปลี่ยนบรรยากาศกันนะฮะ ตอบคำถามมาว่าวันช้างไทย ตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปี
ค่ะ
ตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปีนะครับ5ท่านเดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้ดูหน้าจอนะฮะเนี่ยทีมงานคาดไปถึงเห็นไหม
มาแล้ว ค่ะ
026835010 มาว่ากันต่อนะครับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ตอนเช้าเป็นช่วงการแถลงด้วยวาจาและก็ลงมติกัน ช่วงบ่ายก็มีการสรุปคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประเด็นเรื่องร่างพรบ ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งของประเทศ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าโครงการพรบกู้เงิน2 ล้านล้านเพื่อทำโครงการคมนาคมขนส่งพื้นฐาน ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วประเด็นที่1ดูจากพยานหลักฐานจากการไต่สวนข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติว่า นายนริศรทองธิราช อดีตสสสกลนครพรรคเพื่อไทยใช้บัตรแสดงตนและออกเสียงลงคะแนนแทนคนอื่น เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการลงคะแนนเสียงแทนกันในการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้เมื่อ 20 กันยายนปี 56 จึง ถือว่ากระบวนการไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ อันนี้คือผิดกระบวนการ มติ
ค่ะ
6-2 ประเด็นที่ 2 ประเด็นที่พิจารณาว่าเนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ไล่ตั้งแต่เงินกู้ตามกฎหมายนี้เป็นเงินแผ่นดิน เมื่อเป็นเงินแผ่นดิน ซึ่งการกู้ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับเมื่อเป็นเงินแผ่นดิน ก็ต้องพิจารณาว่าขัดหรือแร้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราหมวด 8 ว่าด้วยการเงินการคลังและงบประมาณหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการกู้เงินตามร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นเงินแผ่นดิน การใช้จ่ายด้วยการโอนงบประมาณก็ดีหรือกฎหมายว่าด้วยการเงินการคลัง เว้นแต่กรณีจำเป็นเร่งด่วน รัฐบาลจะจ่ายไปก่อนก็ได้แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายบัญญัติ และตั้งงบประมาณรายจ่ายชดเชย แต่ตามข้อเท็จจริงปรากฏว่าการดำเนินการเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมตามร่างพรบฉบับนี้ ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะฉะนั้น ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติ กรณีเนื้อหา เมื่อเป็นเงินแผ่นดิน จะต้องเข้า ตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้เกี่ยวกับงบประมาณหลายฉบับด้วยกัน
ค่ะ
แต่ร่างพรบฉบับนี้ไม่ดำเนินการอย่างนั้น จึงถือว่าขัดรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์9-0 เนื้อหาขัดรัฐธรรมนูญ และเนื่องจากเป็นขัดรัฐธรรมนูญในสาระสำคัญ จึงมีผลให้ร่างฉบับนี้ตกไปทั้งฉบับ นี่คือคำวินิจฉัยนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อผลเป็นอย่างนี้ ปฏิกิริยาจากทางด้านของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร เดี๋ยวก่อนจะไปถึงท่านนายกปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านเลขาธิการกปปส.คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ดูเบื้องหลังกันก่อน ประเด็นที่หนึ่งเรื่องเสียบบัตรแทนกันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ประเด็นนี้6-2โดยที่มีรายละเอียดที่ ดูได้เนี่ย6-2เนี่ยนะ
สองเสียงข้างน้อยที่เห็นว่ากระบวนการตรามไม่ขัดก็คือคุณชัดชลวรกับคุณเฉลิมพลเอกอุรุค่ะ
ไม่ขัด ที่เหลือ6เสียงจะเป็นกรณีของเห็นว่าขัดรัฐธรรมนูญในแง่กระบวนการแต่มี1เสียงงดออกเสียง
นั่นก็คือคุณอุดมศักดิ์นิติมนตรีค่ะ
คุณอุดมศักดิ์เนี่ยในชั้นของการแถลงคำวินิจฉัยส่วนตนนั้น บอกนะครับว่าไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยประเด็นนี้ เพราะไม่ได้ทำให้ผลของคำวินิจฉัยเปลี่ยนไปเพราะคุณอุดมศักดิ์เห็นว่าเนื้อหาเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวานนี้อยู่ระหว่าง ปฏิบัติภารกิจที่ชัยภูมิ คุณยิ่งลักษณ์บอกเสียดายและรัฐบาลพยายามจะทำอย่างเต็มที่แล้ว รัฐบาลอยากจะเห็นประเทศพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเพราะ
นับจากมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็จะเห็นว่าขีดการแข่งขันกับต่างประเทศในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยยังเป็นรองเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านจึงเป็นที่มาของโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาก็เสียดายกับสิ่งที่ควรจะได้พัฒนาให้ก้าวหน้าในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อภูมิภาคอาเซียนและเป็นศูนย์กลางอาเซียนที่นอกจากเรื่องการลงทุนที่ประเทศไทยแล้วยังเป็นศูนย์กลางในการที่จะลงทุนในภูมิภาคก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วคุณยิ่งลักษณ์พูดต่อไปด้วยนะคะว่าเชื่อว่ารัฐบาลใหม่จะนำเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไปสานต่อเพราะเป็นโอกาสของทุกคนไม่ใช่เป็นโครงการของรัฐบาลคนใดคนหนึ่ง
ประเด็นสำคัญถามถึงความรับผิดชอบของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอบนะครับว่าเรื่องร่างพรบนี้ ในส่วนรัฐบาลก็เสนอไปยังรัฐสภารับพิจารณาตามขั้นตอน ถามว่าประชาธิปัตย์เตรียมจะยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกอีก คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าวันนี้ดิฉันเจอทุกรูปแบบแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้ว่ากลไกต่างๆนั้น ก็อยากจะขอว่าอย่างน้อยให้เรามีความยุติธรรมอยู่ในสังคมมีหลักเมตตาธรรมที่ให้กับทุกคนที่เราต้องการที่จะคิดว่าเราทำเพื่อประเทศ อยากจะให้มองที่เจตนาอย่ามองใช้ข้อกฎหมายเป็นข้อที่จะริดรอนหรือเป็นข้อที่จะตัดสิทธิ์ทุกคนเลย หากเป็นอย่างนี้เราจะไปกันลำบากการพัฒนาประเทศก็ลำบากเพราะถ้ามุ่งแต่บอกว่าทำทุกอย่างใช้ข้อกฎหมายในการตัดสิทธิ์โดยที่ไม่ฟังเจตนารมณ์เบื้องต้น อันนี้ต่างหากที่เราหวังว่าจะได้รับความเข้าใจและได้รับความยุติธรรมและก็ความเห็นใจ ข่าวแจ้งว่าพูดถึงตอนนี้เสียงสั่นเครือ นักข่าวก็เลยถามว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่หรือไม่
คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ตอบคำถามนี้นะคะแล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปค่ะ
ฟังดูบางช่วงบางตอนนะครับ
ถือว่าเราก็เป็นอันเสียดายโอกาสที่เราควรจะได้พัฒนา ก็วันนี้ดิฉันก็เจอทุกรูปแบบแล้วอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่า กลไกต่างๆนั้นก็อยากขอว่าอย่างน้อยให้เรามีความยุติธรรมอยู่ในสังคม เรามีหลักเมตตาธรรมที่เราให้ทุกคนสามารถที่จะใครต้องตามที่จะคิดว่าเราทำเมื่อประเทศ ก็อยากให้มองดูที่เจตนา อย่ามองการใช้ข้อกฎหมาย เป็นข้อเพื่อที่จะริดรอน หรือเป็นข้อที่จะตัดสิทธิ์ของทุกคนเลย แล้วอย่างนี้เราจะไปกันลำบาก พัฒนาประเทศต่างๆ ก็ลำบาก เพราะว่าถ้าเรามุ่งแต่บอกว่าทำทุกอย่างใช้ข้อกฎหมายในการที่จะตัดสิทธิ์ โดยที่ไม่มองถึงเจตนารมณ์อันเบื้องต้น ตรงนี้ต่างหากที่เราคิดว่าเราหวังว่าเราจะได้รับความเข้าใจหวังว่าเราจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็เห็นใจค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็จริงๆก็ฉันเองก็อยากจะสื่อถึงสันติภาพอะค่ะจริงๆแล้วเราอยากเห็นสัญลักษณ์ของสันติภาพนี้เกิดขึ้นคำว่าสันติภาพที่ในความหมายของดิฉันเนี่ย ไม่ได้มองความหมายแค่ว่าสันติภาพนั้นคือการที่เราอยู่กันอย่างสงบโดยไม่ใช้กำลังรุนแรง แต่สันติภาพนี้อยากให้สื่อไปถึง ความที่เรา ต้องให้ความยุติธรรมอย่างเสมอภาค การดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ให้หลัก การดูแลหลักเมตตาธรรมหลักเอื้ออาทรนั้น เป็นจุดโยงในการยึดใย ความสันติความสงบในใจของคนไทยทุกคน
นี่แหละครับ จี้ที่ว่านี้ในเวลาต่อมาคุณยิ่งลักษณ์ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ น้องไบรท์
ระบุว่าวันนี้แขวนสัญลักษณ์สันติภาพเพื่อต้องการสื่อถึงความหมายของคำว่าสันติภาพที่ส่วนตัวมองว่าไม่ได้หมายถึงแค่การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสันติ แต่อยากให้หมายรวมไปถึงการให้ความยุติธรรมอย่างเสมอภาค ดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ใช้หลักเมตตาธรรมเอื้ออาทรต่อกัน เพื่อเป็นจุดยึดโยงความสันติสงบในใจของคนไทยทุกคน
ขณะที่ช่วงค่ำที่ผ่านมาเลขาธิการกปปส.คุณสุเทพเทือกสุบรรณปราศัยบนเวทีที่ลุมพินี กรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพรบกู้เงิน2 ล้านล้าน คือช่วงกลางวันเนี่ยคุณสาธิตวงศ์หนองเตยขึ้นไปแจ้งผลคำวินิจฉัยกับผู้ชุมนุม ท่ามกลางเสียงนกหวีดขานรับกันดังในสวนลุมพินี ว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พรบกู้เงิน2 ล้านล้านขัดรัฐธรรมนูญตกไป คุณสุเทพปราศัยในช่วงค่ำบอกนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกฎหมายกู้เงิน2 ล้านล้านตราขึ้นไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ คุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถปัดความรับผิดชอบได้เพราะเป็นคนเสนอกฎหมายฉบับนี้ด้วยตัวเอง คุณสุเทพปราศัยว่านายกโกรธศาลรัฐธรรมนูญมาก บอกว่าอย่าใช้ข้อกฎหมายมาตัดสิทธิ์โดยไม่ฟังเจตนารมณ์ คุณสุเทพบอกว่านี่ถือเป็นการประจานตัวเองว่าไม่ต้องเคารพกฎหมายให้ดูที่เจตนาแล้วจะเป็นนายกได้อย่างไรถ้าจะไม่เคารพกฎหมาย สุดท้าย ก็บอกนะครับว่าที่คนเสื้อแดงจะชุมนุมใหญ่ที่อยุธยา ขอให้มวลชนกปปส.เตรียมพร้อม กำลังมีการสะสมกำลังเข้ามาเล่นงานศาลกับปปช.ถ้าเข้ามาชุมนุมที่กทมเมื่อไหร่ เราจะมาให้มากกว่า 2-3 เท่า 2-3 เท่า ขอให้กปปส.ทุกพื้นที่เตรียมพร้อมไว้
เป่านกหวีดเมื่อไหร่ให้มากันให้ยิ่งใหญ่
นั่นแหละฮะฟังบางช่วงบางตอนดูครับ
ช่วยแปลให้ประชาชนคนไทยสามัญชนอย่างพวกผมฟังหน่อยสิครับ ว่าเราคนไทยเนี่ยจะ รู้ได้ยังไงว่าคุณเจตนาดีหรือคุณเจตนาร้ายหรือคุณเจตนาอย่างไรแต่ละวันเนี่ยคุณช่วยบอกหน่อยสิว่าจะเอาอะไรเป็นบรรทัดฐานถ้าไม่ยึดตัวบทกฎหมายมีกำลังเท่าไหร่ยกมาดูแล้วมานับหัวกันว่าใครมากกว่ากัน แต่ว่าถ้านายพกปืนมา10 ล้านกระบอกกันเรากลับบ้านนะเว้ย <laughs> มาชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ แล้วมาประชันกันนับจำนวนแข่งกันอย่างนี้เรามวลมหาประชาชนสู้ด้วยมาประชันกันดูเตรียมพร้อมไว้นะครับ ถ้าวันไหนผมเป่านกหวีดแล้วกลับมาก็ได้พร้อมเลยเที่ยวนี้เอากันให้ยิ่งใหญ่เลยรวมพลังคนทั้งแผ่นดินเลยครับ
นี่แหละครับอันนี้อันเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นปช.คุณธิดาถาวรเศรษฐ์ก็พูดถึงการเคลื่อนไหว 15 มีนาคมที่อยุธยา ที่คนเสื้อแดงจะมารวมตัวกัน คุณธิดาบอกนะครับว่าจะเป็นการเคลื่อนพลทั้งทางบกกับทางน้ำเพื่อไปรวมตัวอยุธยา 15 มีนา เป็นการระดมพลพื้นที่ภาคกลางบางส่วนของภาคตะวันตกและตะวันออกรวมทั้งกทมกับปริมณฑล และก็จะมีการเคลื่อนพลทางรถไฟด้วย ขณะที่คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำนปช.บอกนะครับว่าวันที่ 13 มีนาคมก็คือวันนี้เนี่ยน้องไบรท์
ตอนบ่าย 3:13 นาที
บ่ายโมง 13 นาที
ขออภัยค่ะ 13:13 นาทีจะมีการเปิดนิทรรศการถลกหนังเทือกโดยทีมงานฝ่ายศิลป์ของนปช.นอกเหนือจากการแถลงถลกหนังเทือกในแต่ละวันคุณณัฐวุฒิบอกว่าจะมีพิธีเปิดนิทรรศการที่ห้องประชุมชั้น 6 อิมพีเรียลลาดพร้าวขอให้นปช.ไปคิดข้อความต่างๆเพื่อประกอบนิทรรศการและเพื่อที่จะส่งถึงคุณสุเทพ
การชุมนุมวันที่ 15 เนี่ยจะใช้สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ
อันนี้คือฝ้าของนปช.เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อช่วงหน้า 7:50 น.เรื่องราวเช้านี้ครับ
สนับสนุนโดย ใหม่เต้าหู้ไข่ไก่ตราซีพี Big Camera Festival 2014 บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน โลชั่นกันแดดฟาลิสเพอร์เฟคซัน ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ลามิน่า